เอาละครับผมก็พามาชมแอร์เคลื่อนที่วันที่หกเดือนหกนะครับ ตอนนี้กำลังลดราคาอยู่นะครับผม ซึ่งแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ดังนะครับ TCL นะครับผมเป็นแบรนด์ที่ดังนะ คือเขาผลิตอ่าแอร์บ้านหรือแอร์ติดผนังกันด้วยนะครับ ก็คือแบรนด์นี้ก็จัดว่าโอเคนะครับ เก้าพัน BTU อยู่ที่อ่า หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ แต่ว่ามันจะมีส่วนลดลงไปนะครับ ก็คือวันที่หกเดือนหกน่าจะอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับผม ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทอะไรประมาณนี้นะครับผม ที่ผมเห็นวันที่หกเดือนหกนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเก็บโค้ดเก็บนู่นนี่นั่นไปอีกนะครับ ลดเยอะเลยนะเนี่ย ดูที่เขาเขียนไว้ดิ อะไรเนี่ยช็อปเลย สี่พันเก้าสิบสี่ บาท ใช่เหรอ <laughs> แล้วก็ ห้าพันสี่ร้อยหกสิบห้า บาทนี่มันได้ส่วนลดนู่นนี่นั่นอะไรบ้างกับไปรู้นะครับ ซึ่งผมไปดูในมือถือก็คือมันลดราคาไปแล้วนะครับผม ก็คือประมาณ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท เราได้ส่วนลดนู่นนี่นั่นด้วยนะ ให้ซื้อวันที่หกเดือนหกนะครับผม มันน่าจะเริ่มโปรกันแล้วนะ แล้วเราก็ไปหาโค้ดส่วนลดมานั่นเองนะครับผม ไปหามาเลยหรือแบบใช้เหรียญของ Lazada อะไรพวกนี้นะครับ เอามาเป็นโค้ดส่วนลดได้นะครับผม ไม่รู้ว่าทำยังไงเหมือนกันครับ ผมก็อาจจะไปเจอเหมือนกันที่แบบมันบอกว่าให้ใช้เหรียญเป็นส่วนลด สองร้อยสามร้อย บาทมันก็ว่ากันไปนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรอีกนะครับผม เห็นไหม คือไม่ใช่ดี อ่ะ TCL อันนี้ก็คือเป็นแอร์บ้านครับ มีฉลากเบอร์ห้าด้วย TCL เหมือนกันครับผม ราคา เก้าพัน กว่าบาท อันนี้ แปดพัน กว่าบาท นี่คือเป็นแอร์บ้านนะครับ อันนี้น่าจะประมาณว่าเราต้องซื้อไปแล้วก็ไม่รู้ว่าได้คอยร้อนหรือเปล่านะ อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆครับผม อาจจะซื้อไปแล้วจะต้องไปทำการประกอบเองติดตั้งเอง น่าจะประมาณนี้นะ ผมเคยไปถามค่าติดตั้งแอร์บ้านประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับผม ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะ ถ้าเกิดจำผิดก็ต้องขออภัยด้วยครับ ถ้าเกิดราคามันขึ้นไปแล้วนะ ค่าติดตั้งที่ช่างจะต้องแบบมาติดตั้งให้เรานะ ค่าอุปกรณ์นู่นนี่นั่น ก็น่าจะอีกต่างหากมั้ง ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะ ค่าแรงหรือเปล่า หรือค่าอะไรไม่รู้ว่า สองพันห้าร้อย ประมาณนี้แหละ ถ้าเกิดใครจะเอาแอร์บ้านก็ลองไปถามเขาดูครับ แต่ว่าแอร์เคลื่อนที่ก็ดีเหมือนกัน เขาเขียนบอกด้วยนะครับว่าไม่ต้องเติมน้ำหรือน้ำแข็ง เหมาะกับห้องไม่เกิน สิบสอง ตารางเมตร แต่ว่าเอาจริงๆแล้วนะ สิบสอง ตารางเมตรมันก็ใหญ่เกินไป <laughs> ห้องอ่ะมันใหญ่เกินไป โอ้ย ขนาดแบบ เอ่อ เก้าพัน BTU เอ้ย ไม่ใช่ดิ หกพัน เอามาใช้กับห้องกี่ตารางเมตรละ เก้า ตารางเมตรก็ยังไม่ได้เลย คือผมเคยไปดูใน อ่า เว็บเหมือนกันนี่แหละ ก็คือมันจะเขียนบอกว่าแอร์เราอะห้องขนาดนี้ต้องใช้แอร์กี่พัน BTU อะไรประมาณนี้นะครับ มันบอกว่า หกพัน BTU ก็เหมาะสำหรับประมาณ เก้า ตารางเมตร อะไรประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็ เก้าพัน BTU ก็เหมาะสำหรับ สิบสอง ตารางเมตร เอาจริงๆมันไม่ได้หรอก <laughs> มันต้องใช้กับมุ้งแอร์ครับผม แต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะได้นะ อากาศเย็นขึ้นอย่างเงี้ยมันรู้สึกเย็นแน่นอน แต่ว่าซื้อมาแล้วแนะนำว่าให้ไปใช้กับมุ้งแอร์ครับ มันจะประหยัดค่าไฟมาก ประหยัดค่าไฟสุดๆ ประหยัดกว่าแอร์บ้านแน่นอน เพราะว่ามันกินไฟน้อยกว่าแอร์บ้านนั่นเองนะครับผม B อ่า BTU มันก็ไม่ได้เยอะ แล้วก็อันนึงอ่ะมันกินไฟไม่เยอะ ลองไปดูฉลากมันแล้วกันว่ามันกินไฟกี่วัตต์กี่วัตต์นะครับ อันนี้ข้างหน้า เหมือนเขาจะดีไซน์ใหม่ไหมอ่ะ เมื่อก่อนมีโลโก้ TCL ขึ้นมาด้วยนะครับ อ่าอันนี้มีแบบจุดปล่อยน้ำหนึ่งจุดสองจุด น่าจะมีระบบระบายน้ำในตัวนะ รุ่นนี้นะ เอ้ยไม่ใช่รุ่นนี้ดิยี่ห้อนี้ อ๋อ นี่ไงเขาเขียนว่าคำว่า new อันนี้คือเป็นตัวใหม่แน่นอนครับ เก้าพัน BTU แพ็กเกจใหม่ครับผม เมื่อก่อนมันเก้า เจ็ดพันหรือกี่พัน BTU นี่แหละ มันจะเขียนโค้ด TCL ขึ้นตรงนี้ด้วยอะสติ๊กเกอร์ของเขาอะอันนี้หรือเขาไม่ได้ติดมาไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม มันคล้ายๆกับแบรนด์ที่ผมใช้เลยนะ รูปลักษณะคล้ายๆกัน <laughs> อันนี้คือผมไม่รู้จริงๆนะว่าเขานำเข้ามาจากจีนหรือเปล่า หรือว่าผลิตในที่ไทย หรือว่าผลิตที่ไหนผมก็ไม่ทราบจริงๆครับผม แต่เขามีแบรนด์เป็นแอร์บ้านด้วยประเด็นคือเขามีแอร์บ้านด้วยครับ TCL อันนี้อะไรเนี่ยทีวีก็มีด้วย ดูดิ แอร์เคลื่อนที่ทีวี ไม่ใช่ดิ แอร์เคลื่อนที่ทีวี แอร์บ้านเป็นไงครับ แบรนด์ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ก็แบรนด์ทำทางแอร์บ้านได้ อันนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ ที่ได้ฉลากเบอร์ห้ามานี่ก็ไม่ธรรมดานะครับผม จัดว่าใช้ได้ครับผม น่าจะมีอะไรเปลี่ยนนู่นนี่นั่นนะ ถ้าเกิดแอร์มีปัญหามานะครับผม เขาบอกว่ารับประกันหนึ่งปี ส่งส่งฟรี จัดเลยครับผมวันที่หกเดือนหกใครอยากได้นะ ช่วงนี้นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดอดได้ก็ไปซื้อหน้าหนาวครับ <laughs> หน้าหนาวมันจะลดราคากว่านี้ ก็ไม่ลดเท่าไหร่หรอกก็น่าจะประมาณสักลงไปสักห้าร้อยหกร้อยบาทอะไรประมาณนี้นะช่วงหน้าหนาวนะครับผม โอเคครับ พูดวนไปวนมาต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดผมพูดผิดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์สินค้าไว้ให้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้นะ TCL นะครับ จัดว่าแบรนด์ดัง โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่วันหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับ